สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับวันนี้อยู่กับผมเบสเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 นะครับ 4v4 ผมก็น่าจะขึ้นแดงแล้วแหละครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับผมก็มาเล่น 4v4 นะครับ 4v4 ก็ขึ้นแดงแล้วนะ4v4 ก็ขึ้นแดงแล้วนะครับผมก็จะเล่นเลยนะครับ นี่ครับ วิชาเฮ้ย เอ้า เผื่อใส่ skill วิชาไป ไม่เป็นไรครับเล่นสักตาหนึ่งตัดไปตอนเข้าเกมเลยครับ โอเคนะครับเราก็เข้ามาในเกมแล้วครับ ผมก็จะยิงอันนี้เลย เฮ้ยไม่ได้ลงคลิปนาน เล่นมา อุ้ยแรงแดงนะครับ เอาเว้ยหาย โอ้ย เกือบตายเกือบตายไอ้เพื่อนเราให้เพื่อนบุก คนนี้จะผีหามเลยว่าอยู่ สวยเพื่อน ตัวข้างตัวข้าง รอลุมลุมลุม ลุมนะครับลุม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  ว้าวว้าว ว้าย โอเคครับ ก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้เนาะ กว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ตั้งนาน เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ ซื้อของเสร็จแล้วนะ ก็จะไปเลยนะครับ ทุกคนครับผมปิดเสียงเกมแล้วทุกคนได้ยินเสียงชัดไหม ถ้าทุกคนได้ยินนะอย่าลืมเม้นแล้วก็กดไลค์เลยนะครับ โอ้เพื่อนไม่มากับกูเลยวะ เพื่อนมานี่มานี่มานี่ ครับนี่ครับ โอ้ยเกือบตกเกือบตก นี่ครับท่านผู้ชม มันจะแตกมันจะแตกไอ้ว่ามันจะแตก โอ้ ตายเลย ไม่ไรไม่ไรเนี่ยตัวตึงตัวตึงตึงเจ็บไหมเจ็บไหมโอ้ตาย ไม่น่ามาตัวตึงเลย ตัดไปตอนเกมหน้าเลยนะครับ มันจะไม่ตัดนะพยายามไม่ตัดเลย เอาปืน รอบนี้รอบที่แล้วเป็นอย่างนี้รอบนี้เอา UMP แล้วกัน
ขอของหน่อย
โอเคนะครับ ไปเลยไปเลย โอเคนะครับแล้ว ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ไปเลยนะครับ คือผมจะบอกเทคนิคการเล่นด้วยนะครับ เราต้องมาทางนี้เราต้องเก็บแอร์ดรอป นี่ครับเห็นไหมเห็นไหม ถ้าศัตรูมันกระโดดเราก็ยิงเลยนะครับมันก็จะเข้าหัวเมื่อกี้นี้แต่ผมก็ตายไปด้วย แต่คุณก็จะเสี่ยงตายประมาณ 50% เลย อุ้ยนั่นไงนั่นไง ไม่ยอมพันยาโอ้เพื่อน ถ้าพวกคุณได้ออกคลิปกันอย่าลืมมาเม้นด้วยนะครับเนี่ยนะโม6 e 8 x 9เนี่ยอะไรเนี่ยแล้วก็ไอ้55อะไรเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวอะไรไม่รู้ในเบอร์2ถ้าคุณได้ออกคลิปอย่าลืมมาเม้นช่องผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เหลือเพื่อนคนเดียวนะ ตาย เฮ้ยโดนซ้ำศพเฮ้ย เอาละครับจังหวะนี้ เพื่อนโดนซ้ำศพ ต้องช่วยเพื่อนให้ได้ เราเอาเป็นไอ้ปืนอัพ3เน้นไปก่อนเน้นที่ปืนอัพ3เราต้องเน้นที่ไอ้ตัวนี้ เน้นที่ปืนอัพ3เน้นที่ปืนอัพ3ไปให้มากนะมันจะได้ยิงดี ผมจะบอกสูตรทำแบบไอ N1M เนี่ยในยิงมัน เนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้
คือเกมไหนไหนไหน
จับคนดู แตก เกือบตาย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  เนี่ยครับท่านผู้ชม เอาล่วงหมด เอาล่วงหมดล่วงหมด ล่วงหมด ชนะอีกแล้ว แหลก ขอโทษด้วยนะครับที่แหลก ครับแล้วก็ ครับ ท่านผู้ชม มาเลยครับ เอาแล้วแม่งศัตรูแม่งอยู่ไหนวะยังไม่เห็นแม่งเลย เออมันอยู่นั่น
มาตั้งแต่อยู่ไหนหมด
ทำมาทำกลับนะครับไม่โกง ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนะครับผมก็จะพูดดังไม่ได้นะครับ อุ้ย โอ้โห นี่รองเท้าโกง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะรองเท้าโกงนี่มันมีพิเศษนะโตว่ะโตมาดูดิ นี่ครับ คลิปก็อัดมา6 นาทีแล้วนะก็ตอนนี้ก็ ยังไม่เป็นไรนะ ก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์ดราม่าหรือด่ากันยังเลย โดนหัวโดนหัว วะ โดนหัวครับจังหวะนี้ โดนหัวก็พูดเลยดิร้องไห้เลยล่ะ ดาว โอ้โหแม่ง ศัตรูแม่งอย่างได้เปรียบเลยอะ โอ้ย เกือบตาย เกือบตายเกือบตาย ดาว เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไง ตอนนี้ก็น่าจะจบเลยนะไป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  รับจบเลยมาตอนนี้เราจบเลยนะ ไม่ต้องเรียนรอช้าๆนะครับ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
นี่ดูท่ายืนดูท่ายืนโคตรเก๋โคตรเท่โคตรปังโคตรหัง มันเป็นท่าระเบิดในตำนานนะครับเนี่ยท่าเนี่ยท่าเดินนะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ยแม่ง มากิ ดีกีตัวนี้ที่นั้น โอเคนะครับ อุ้ย โอ้เกือบแตกเกือบโอ้ตายเลยอย่างนี้ เพื่อนจะจบได้ไหมเนี่ย เราต้องเน้นไปที่ปืนหน้าต่างนะครับอย่าลืม โอ้มีลุ้นว่ะ
ขอบคุณนะ
ครับ แตกเพื่อนอุ้ยเพื่อนไม่แตกเอ้า รอดได้ไงเพื่อนรอดได้ยังไง โอเคนะครับโอ้โหเฮ้ยเอาวะ เอา M4 งัดดิ M4 งัดดิ โอ้เอาลูกซองงัดระยะไกล โอเคนะครับ เหมือนจะ นี่ โอ้โห ฟรีเลย นี่เป็นไง ซื้อให้ตังค์หมดไปเลย ซื้อดีเซอร์ได้ดีเซอร์ดีเซอร์ โอเคนะคลิป9 นาทีแล้วเดี๋ยวผม10 นาทีก็จะตัดแล้วนะ มันเริ่มนานแล้วนะ ที่นี่เกือบ โอเคนะครับ โอ้ยเกือบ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  ใช้วิธีการอ้อมระดัง แตก
First blood.
น่าจะชุบกันได้ไหม เดี๋ยวบอกกันแตกหนึ่ง
Double kill. Double kill.
ผมมีโคโน่อยู่นะ แตกหนึ่ง
ฮะ ขวดพริกนี่นะ 7 บาท
โอ้โหเกือบตายแล้ว โอ้เกือบตายโอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบาย